รู้สึกตื่นเต้นกับการเดินทางเพราะผมรู้สึกว่าการขับรถยาวๆครั้งแรกไปกับ น้องสองคนที่ ในวันนั้นเราก็เพิ่งรู้จักกัน
มันเป็นเหมือนแบบเป็น relationship ใหม่ที่เพิ่งเจอมันก็แบบสนุกดีไปอีกแบบนึงแล้วยิ่งเข้ากันได้อย่างเงี้ยมันก็ ยิ่งแบบ สนุก
มันสามารถจะแวะดูอะไรก็ได้อะขับผ่านโค้งนั้นสวยวิวตรงนั้นแสงตรงนั้นสวยแล้วก็ ทำทุกอย่างได้ตามใจผมว่าการขับรถเที่ยวมันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับ
สนุกทุกครั้งที่แบบได้ไปเจอที่ใหม่ๆหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกประทับใจจริงๆประทับใจหลายอย่างประทับใจสถานที่ประทับใจเพื่อนร่วมทางประทับใจ วิวประทับใจกิจกรรม
เยอะเลยครับสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนแล้วมาทำใน Hangover ตอนโดดบันจี้จัมป์ โดดจริงครับพี่อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ แต่อีกใจก็แบบเอ้ยก็ดีว่าได้ลอง ตอนที่เรานั่งอะไรกระเช้าขึ้นไปเหมือนเป็นกระเช้าเหมือนเป็นเคนขึ้นไปก็ส่งเราขึ้นไปตรงที่โดดฮะ มองลงมาตรงน้ำที่ต้องโดดลงไปก็แบบ ต้องโดดจริงเหรอเขานับแล้วอะที่ทัวร์มาที่เราผมต้องแบบเอาวะไปก็ไปโดดลงไป
อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่งเคยได้ทำครั้งแรกใน Hangover ก็คือปีนเขาครับก็วันนั้นเราไปปีนกันที่ไร่เลครับหลังจากดูอยู่ข้างล่างก็คงคิดว่าแบบเอ้ยไม่มีอะไรประมาณนึงแต่พอไปปีนจริงๆนี่แบบ
มันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยมากแล้วกว่าจะหาที่จับที่เกาะแล้วขาก็สั้นอ่ะ
มันเหนื่อยเอาเรื่องครับแต่ไอ้วิวที่ได้มองตอนปีนอยู่มันสวยมันแบบมันเป็นทะเลแล้วเป็นภูเขา
โอ้โหเป็นวิวที่สวยมากๆครับก็ถือว่าคุ้มค่าเหนื่อยในการที่ต้องเสียแรงปีนขึ้นไปแล้วก็ได้แต่ก็ได้เห็นวิวที่ชิลมากๆของไร่เลครับ
วันนั้นก็เป็นวันที่จากไอ้ปีนหน้าผาเนี่ยแหละครับเราก็นั่งเรือต่อไปเพื่อไปทะเลแหวก
เป็น moment ที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตคือเหมือนแบบไปทะเลแหวกใช่ป่ะคะแล้วก็ พายุเข้าแบบหนักมากต้องไปแอบหลังเขา
ทะเลมันก็แหวกนิดๆนะเราก็เห็นไกลๆแต่เราต้อง มัวแต่มาหลบพายุอยู่รู้สึกว่าวันนั้นพัดแบบว่าไอ้เพิงหรือร้านขายของตรงนั้นแบบว่ากระจุยเลยครับ
ยืนไม่ได้อะลมพัดแล้วมันกวดมันแบบตึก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 เหมือนแบบโดนเข็มทิ่มทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรารู้สึกหนาวมากหนาวมากหนาวมากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกอดกันกลมอยู่3คนตรงกลางทะเลแหวกไม่รู้ทำไปทำไมคนอื่นเขามองกันแบบไอ้3คนนี้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไม่ลืมเลย จนถึงปัจจุบันนี้ทุกวันนี้ยังพูดถึงอยู่คือพาริสามันพีคมากจริงๆพาริสาเป็น เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าพาริสาเนี่ยเป็นโรงแรมที่อยู่ที่ภูเก็ตค่ะ มันลงตัวไปหมดเลยอะค่ะแล้ววิวมันก็สวยมากสระว่ายน้ำก็สวยอีกอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นมันก็เริ่มเป็นปลายทริปแล้วอะก็เริ่มมีความสนิทสนมกันเกิดขึ้น
วันสุดท้าย ที่จะต้อง แยกย้ายกลับกันจากพาริสาภูเก็ตแล้วก็มาถึงบ้านเนี่ย รู้สึกว่าอาการหนักกว่าทุกๆครั้งทุกๆทริปที่ไปเที่ยวมาเพราะว่า10กว่าวันที่ผ่านมานี่มันเป็นอะไรที่แบบ มันเต็มไปด้วยความสุขมันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เราแบบ ไปเจอมาด้วยกันอะไปผ่านโน่นผ่านนี่มาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่รู้ดีมันสนุกที่แบบได้ไปอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบอะไรมากมายแต่ว่ามันได้ประสบการณ์ชีวิตได้ความสนุกสนานได้มิตรภาพ
เราได้เป็นตัวเองเราได้ไปเที่ยวเราก็ใช้ชีวิตในแบบตัวเราไม่ต้องเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไปในที่ที่เราอยากไป ได้ลองทำในสิ่งที่เราแบบไม่เคยทำมีได้มาเที่ยวกับพี่ๆได้รู้จักคนมากขึ้นก็จากที่เราอาจจะคุยกันไม่เยอะขนาดนี้อาจจะคุยกันน้อยหน่อยก็มาเป็นสนิทกันก็มีเหมือนมีพี่เพิ่มมาเรื่อยๆก็แบบ ก็ต้องแบบเหมือนขอบคุณรายการนี้มากครับแบบก็อยากทำไปเรื่อยๆครับ